ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทลพบุรี 2007 อีก 9 กิโลเมตร ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทลพบุรี 2007 ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3333 อีก 2 กิโล
ไปแทนได้ไหม
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทลพบุรี 513
เอายังไงกันดี ขอไปหน่อยนะครับ ไปหน่อยนะครับขอบคุณครับผม นักตกปลาเพียบเลย แสดงว่า แถวเขตด้านนี้ปลาเข้าดีแน่ๆพอมีความหวังแล้วครับผม
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นักตกปลาเพียบเลย เราจะมีที่ลงไหมเนี่ย ที่จอด
หยิกหางดิ
ถึงจุดหมายแล้วนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกท่านด้วยนะฮะ วันนี้ก็วันหยุดนะครับ ก็ถือโอกาสมาพักผ่อนมากางเต็นท์นะฮะ ที่ แถวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็สถานที่ก็จะเป็น บ้านสวนบุญยัง นะฮะ ก็อากาศร่มรื่นดีนะครับ ส่วนหมายตกปลาตอนนี้ก็อากาศร้อนมากนะครับ เราก็จะผสมเหยื่อรอไว้ก่อน วันนี้ก็จะตกเป็นหน้าดินนะครับ เอาคันมาทั้งหมด 5 คันนะครับ แล้วก็จะมีคัน ตกเหยื่อปลอมอีก2 คันนะครับ เผื่อตีกระดี่ ลองตีกระดี่ดูนะครับ เผื่อระหว่างรอที่ปลาหน้าดินเข้านะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ สูตรแบบชาวบ้านเลยครับผม สูตรแบบที่น้าๆนักตกปลาใช้กันเลยนะครับ ก็คือจะมีไผ่เขียวนะครับ แยมโล ขนมปังปั่นนะฮะ ลำคั่ว แล้วก็ ลำปกตินะครับ ก็เดี๋ยวจะผสมรวมกันนะครับ ก็เบื้องต้นก็ผสม ในปริมาณเท่าๆกันก่อนนะฮะ ก็ลองดูว่า ปลามันกินไหมอะไรไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยลองดู หาวิธี ทำให้ปลามันเข้านะครับ <laughs> ก็ตอนนี้ เราผสมเหยื่อก่อนครับผม ไปเลย ยำโลใส่หมดถุงเลยนะฮะ ไข่เขียว ใส่ไปเลย <laughs> กินไม่กินไม่รู้นะครับ <laughs> ลองดูครับ สูตรนี้ปลาเข้าดีนะฮะ ส่วนลำเราก็จะใส่พอประมาณ ใส่หมดเลยครับ คน เดี๋ยวเพิ่งเข้าทีเดี๋ยวผมเหยื่อก่อน ลูกน้องเยอะนะครับ เป็นน้องหมาแถวนี้นะ ก็มานอนเฝ้าอยู่ ตอนนี้ก็3 ตัวนะครับ นอนรอบเต็นท์เลย ขนมปังป่นก็ใส่แค่ ครึ่งห่อก่อนนะฮะ ครึ่งถุงก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพอเราผสมน้ำอะไรแล้วเนี่ย เราปั้นแล้วถ้ามันเหนียวเกินไปหรือว่า ร่วนเกินไปเราค่อยผสมเพิ่มนะครับ นี่ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับผม นี่นะฮะ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราอาจจะรอสักพักนะครับ ถึงจะลงหมายนะฮะ เพราะตอนนี้แดดร้อนมากเลย ก็มีนานานักตกปลามาตกกันเยอะมากนะฮะ บริเวณริมทางนะครับ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ก็เดี๋ยว หมักเหยื่อทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนครับ เดี๋ยวค่อย หาหมายลงกันนะฮะ ตอนนี้ก็ อยู่ระหว่างหมักเหยื่อรอก่อนนะฮะสักครึ่งชั่วโมงนะครับ เนี่ย ก็ สำหรับตะกร้อที่เตรียมมานะครับ ก็จะเป็น ตะกร้อสองตะขอนะครับ ขอล่างกับขอบนกับขอล่างนะครับ ก็เตรียมมาตกปลาแบบนี้นะฮะ มัดเองนะครับ เดี๋ยวส่วน ใครอยากรู้วิธีการมัดเบ็ดหรือว่าการมัดตะกร้อแบบนี้นะฮะเดี๋ยววันหลังผมทำคลิปสอนให้นะครับ ก็ดูจากน้าๆจาก YouTube มาแล้วกันนะครับ ก็ตอนตกช่วงแรกๆก็อาศัย YouTube นี่แหละครับ สอนมัดเบ็ดสอนทำทุกอย่างนะครับ ตอนนี้ก็ตกเป็นแล้ว <laughs> แต่ไม่ค่อยได้ปลา <laughs> เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ ว่าลุงจิวจะได้ปลาไหม ก็ตอนนี้ก็รอหมายหน่อยนะฮะเพราะว่าน้าๆตกปลากันเยอะนะครับผมให้ดู นี่นะครับ จะมีรถจอดอยู่เนี่ยนะฮะ พี่ๆนักตกปลาทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ เลยไปฝั่งทางด้านนู้นอีกหน่อยนะครับ มันก็จะทางด้านนู้นนะฮะมันก็จะมีรถจอดเต็มเลยนะฮะ พวกน้าๆพี่ๆมานั่งตกปลาหน้าดินกันนะครับ ส่วนที่เราอยู่พักตอนนี้นะฮะเราก็กะจะตกกันที่หน้าที่พักนี่แหละครับ ตรงนู้นเป็นเขื่อนนะครับ ฝั่งต่อจากรถไฟเป็นเขื่อนนะฮะ ก็จะมีรถน้าตกปลากันอยู่พอดีร่มมันมีน้อยมากเลยครับต้นไม้เล็กนะฮะ เราอาจต้องรอคิวนิดนึงนะครับเผื่อไปรู้เขาจะเลิกกันตอนไหนนะฮะ ถ้าเขาไม่เลิกเราก็รอแดดอ่อนนะครับ เราอาจจะไปลงหมายกันนะครับ นี่ครับเพื่อนๆสภาพหมายนะฮะ สภาพหมายก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ เหยื่อชุดแรกของเรานะฮะ เราไปลงเหยื่อชุดแรกกันนะครับ ก็รอดูว่าจะได้ตัวไหมฮะ วันนี้ลุงจิวจะรอดไหม ขอบคุณครับ สำหรับชุดแรกผมลงเหยื่อไป4คันนะครับ ลงเบ็ดไป4คันนะฮะแล้วก็ สายหน้าไม่ได้ใส่ตะกั่วนะครับจะลองดูก่อนนะฮะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะถ้าว่า มันไม่ดีหรือยังไงเดี๋ยวอาจจะมาใส่ตะกั่วเพิ่มนะฮะตะกั่วถ่วงหน่อยนะฮะ มาดูกันครับจะได้ตัวไหม ครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณสัก40 นาทีได้นะฮะ ก็ยังเงียบอยู่นะครับ แล้วเรามาเปลี่ยนเหยื่อชุดที่2ครับ เปลี่ยนแล้วก็ใส่ตะกั่วเพิ่มไปอีกนะฮะเพราะว่าลมค่อนข้างแรงนะครับคลื่นค่อนข้างแรงนะฮะ มาดูกันครับ เปลี่ยนเหยื่อชุดที่2แล้วจะได้ตัวไหม หลังจากลงเหยื่อชุดที่2นะครับไปได้สักประมาณ5 นาทีนะฮะไอ้คันที่2ก็ตกไปแล้วฮะ มาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วครับ โอ้ มาแล้วครับผม นี่ครับ ปลาตัวแรกมาแล้วฮะ เป็นปลากระมังนะครับไซส์สวยเลยนะครับ ไซส์เท่าฝ่ามือเลยนะฮะ เยี่ยมครับ มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับผม นี่นะฮะ แต้มแรกของเรานะครับเป็นปลากระมังนะครับ แต้มที่สองมาแล้วนะฮะ ปลากระมังนะครับผม มาแล้วครับแต้มที่3นะฮะ หลังจากนั่งรอไปนานนะครับ <laughs> มาแล้วครับรอดครับ3แต้มแล้วครับผมเป็นปลากระมังนะครับ
ชอบกินอะไร แล้วมีชอบกินอะไรเป็นพิเศษ ใครทำให้กิน แล้วถ้าอยู่บ้านหนูอยากกินใครทำ ยายกับแม่ใครทำอร่อยกว่ากัน พอๆกันไง
ไป
อะไร เอามาทำไม ภูเก็ตสะเก็ดข่าวอะนะ
เอานะ เห็นนี่เจ้านะมาเขาก็มาตกนี่เขาก็ได้นะ แล้วปลาอะไรคล้ายๆปลาสวายอ่ะ
สายยูครับ
ก็ได้ตัวใหญ่นะ
ขึ้นอยู่เห็นขึ้นอยู่หน้าเบ็ดนี่แหละปลาสายยูอะ แต่ไม่ยอมกินเหยื่อ
ตัวขาวๆคล้ายๆปลาสวายอะนะ
ครับผมปลาสายยู
และ
คล้ายๆปลาสวาย
ได้ สองสามตัวตัวเบลอเลย หลายโลอยู่นะ
เห็น ให้ดึงเล่น
เอ้าหลุดนะ
จะไปทางไหนก็ไปกันแล้วเนาะ หมาเลย
เห็นน้าตรงนู้นเขาบอกว่า เขาได้ปลาสายยูกันตรงนี้ กินแล้วกินแล้วกินแล้ว ย้อนย้อน
เดี๋ยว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 คาย
ปลาน้อย ปลาน้อยกระโดดด้องด้องด้อง
ไม่ได้ มีป่ะปลากระมัง
ปลากระมังครับ
แต่ก้างเยอะมากเลยทอดกินต้องไอ้
บ้างกี่
ตัวที่สี่ครับ
แฮะ เดี๋ยวมันกินน้ำไล่มันไป
กินเบ็ดด้วยเลยสิเรื่องของ
เบียดติดปากต้องพาไปหาหมออีก
ปัญหาเนี่ยกินเบ็ดด้วยอะสิ
ฝนหรือเปล่าทางนู้น
ฝุ่น ยังไม่ตก
นะโม ปลาตัวโต
ในนี้ไม่มีฝนนะ
สี่แต้มแล้วครับผม รอดนะฮะ <laughs> แต่ได้น้อยไปหน่อยนะฮะแต่กระมัง ปลากระมังล้วนเลยสี่ตัวแต่ก็ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับ แต่ตอนนี้กลัวมากคือฝนนะฮะ ท้องฟ้ามืดครึ้มมาอีกแล้ว ขนาดเป็นหน้าหนาวนะครับ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่นะวันนี้ วันที่13 มกรานะครับ ยังอยู่ในช่วงหน้าหนาวนะฮะแต่ว่ามืดฟ้ามืดฝนเลยนะตอนนี้ ได้แต่ภาวนานะครับอย่าตกอย่าตกเพราะเรากางเต็นท์นอนนะครับ <laughs> เดี๋ยวไปรอชมกันใหม่ครับผมมันจะได้ตัวเพิ่มไหมฮะ สำหรับทริปนี้นะฮะก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนนะครับ ค่ำแล้วนะฮะ แล้วก็ไม่ได้เตรียมไฟเตรียมอะไรมานะฮะ ยังไงต้องมาแก้มือแน่นอนครับวันนี้ก็ตก เริ่มตกตอนเกือบบ่าย 2นะครับ ตอนนี้ก็5 โมงเย็นแล้วนะฮะ ก็ได้มา4 แต้มนะครับ แต่แน่ๆเลยวันหลังต้องมาแก้มือแน่นอนครับ <laughs> วันหลังต้องเตรียมเต็นท์เตรียม ไอ้ผ้าใบอะไรมานะฮะ เพราะว่าแดดร้อนนะครับผม เนี่ยครับสภาพหมาย ปลาไม่ค่อยเข้านะครับ ก็มีเป็นปลากระมังนะฮะเข้ามา4 แต้มนะครับก็ถือว่ายังได้พอได้วัด ได้ลุ้นบ้างนะฮะ ก็ อยากจะได้ปลาใหญ่ก็มันไม่ยอมเข้าให้นะฮะ ก็พอได้สนุกครับแล้วก็ได้อาหารกลับไปกินด้วยนะฮะ เป็นปลาเขื่อนปลาแม่น้ำนะครับ ก็รสชาติก็จะดีหน่อยนะฮะ ก็ ยังไงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ กดไลค์ กดติดตาม ให้นะฮะ เป็นกำลังใจอย่างดีเลยนะครับผม สำหรับทริปนี้ก็ น่าจะต้องพอแค่นี้ก่อนครับผมมืดแล้วนะฮะ แล้วก็ฝนทำท่าจะตกด้วยนะครับ ยังไง ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมครับสวัสดีครับผม